ในดินแดนสยามอันเรืองรองณวัดป่าแห่งหนึ่งที่โอบล้อมด้วยแมกไม้อันเขียวขจี อากาศยามเช้าอบอวลด้วยกลิ่นดอกไม้ป่าผสมผสานกับความสงบเงียบ หลวงพ่อสายหยุดพระผู้สูงวัยผู้มีอารมณ์ขันเป็นเลิศ เป็นที่รักของชาวบ้านยิ่งนัก วันหนึ่งมีโยมแม่พุ่มพวงโยมอุปัฏฐากผู้ใจบุญเดินทางมาที่วัดด้วยใบหน้ายิ้มแย้มพร้อมนำมะพร้าวห้าวหวีใหญ่มาถวาย นมัสการเจ้าค่ะ หลวงพ่อวันนี้ลูกนำมะพร้าวห้าวอ่อนๆมาถวายเจ้าค่ะ เผื่อหลวงพ่อจะชอบโยมแม่พุ่มพวงกล่าวด้วยความนอบน้อม หลวงพ่อสายหยุดมองมะพร้าวที่วางอยู่เบื้องหน้า พลางแย้มรอยยิ้มอย่างเอ็นดูโยมพุ่มพวงอาตมาดูแล้วมะพร้าวลูกนี้มันห้าวเกินไปหน่อยนะโยม โยมแม่พุ่มพวงชะงักไปเล็กน้อยพลางคิดในใจว่าตนนำมะพร้าวมาผิดกระมัง อ้าวเหรอเจ้าค่ะหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อชอบแบบไหนเจ้าคะจะได้หามาถวายใหม่หลวงพ่อสายหยุดหัวเราะเสียงเบาๆแล้วตอบด้วยน้ำเสียงที่ทำให้โยมใจชื้น อาตมาชอบมะพร้าวที่มันมะพร้าวห้าวหน้าตาดีโยมโยมแม่พุ่มพวงและชาวบ้านที่นั่งอยู่รอบๆถึงกับอมยิ้มและพากันหัวเราะคิกคักไปตามๆกันเพราะรู้ว่าหลวงพ่อไม่ได้หมายถึงรูปลักษณ์ของมะพร้าวแต่หมายถึงเรื่องขำขันที่ท่านมักจะหยิบยกมาเล่าเพื่อสอน